สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มไลน์อินวีิจากโปรไฟล์คนไทยค่ะกน่นเลยนะคะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คาว่า k m m k t h นะคะหรือกดผ่านหิงจากด้านล่างกันไปได้เลยในตัวเว็บ k m m k t h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ men, k e m k t h นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มกาดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่นะสมัครแล้วนะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลและชื่อจริงนามสกุลจีนหัสผ่านยืนยันหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้2ติ๊กด้วยนะคะกดสมัครกันไปได้เลยค่ะหรือสมัครผ่านลิงก์ก Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินเคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกลับไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะมีทั้ง Youtube TikTok Instagram นะคะ t w i t t e r นะคะและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ในตัวแพลตฟอร์มได้หมดสุดตรงนี้กดไปที่ facebook นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่ม emoji คนไทยนะคะจะเป็นตัวขอตัวเป็นตัวพรีเมียมตัวนี้นะคะบริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยในหมวดหมู่รตรงนี้ขอเลือกเป็นได้มมดสุดนะคะจะเป็นตัว emoji รูปตักนะคะจะเป็นตัวห้า9ูนศูนย์เก้านะคะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพนเอง ลิงตัวนี้เพื่อนๆสามารถคัดลอกมาได้เลยจากโพสที่นักกาจะใช้บริการนะคะก็เลื่อนลงไปนะคะขอเลือกเป็นตัวนี้นะคะเป็นโพสตนี้ละกันกดตรงเวลาเข้าไปด้านในได้เลยตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะกันยอดไปดีขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่สามนะคะคัดลอกลิง์และนําไปวางกันได้เลยปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่สิบนะคะใส่กันไปสิบนะคะในราคาสี่บาทเองกดส่งกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะระบบเครื่องมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะก็เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูหนะ้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะเพื่อ,ออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วย้อนกลับมาดูรายละเอียดกันได้เลยแต่ละออเดอร์นะคะจะมีรายละเอียดบอกอยู่ก็จะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลลงกที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในสถานะตรงนี้ค่ะคือเรียกออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาตัวเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนะคะนำมาเรขออเดอร์ตรัวนี้ส่งให้อดมินตรวจสอบกันได้เลยสถานะตอนนี้นะคะระบบดัวเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q ิวโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอินกันตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของว็บ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูบันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าวันเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่างเป่าของทูบันนี่วันเลตนะคะตัวนี้ ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตรตรงนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตูนิกรสามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเลื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะค่ะเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนัเรีออ o r อร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากาเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ,นะคะ ไอตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะก็ล,ะลองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดอีโมจิรูปหลักก็ขึ้นกันมาแล้วขึ้นไวมา,มากๆเลยนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เคทไม่กพีทีเฮดกดผ่านลิงก์จาก้านล่างกันไ้เลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากเลยการใช้งาน,นง่ายง่ายค่ะเพียงค่ล็อกติงโพสที่ต้องการที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานก่าง่ายๆแล้วนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้กันดูนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ